สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อลูกหลานหมดทุกคนเด้อ มื้อนี้กะ มาคุยกันจังหน่อยเนาะ เรื่องมัน เกิดขึ้นนี่แหละ แม่หมอนเสียใจเสียใจ เสียใจอีหลีเด้ เลี้ยงหลานเป็นงูพิษงูสานี่เสียใจแห้ง มาเบิ่งคลิปมันแล้วโอ้เป็นตาเป็นตาหึนขนาดเลยแหละ ใจบดีเนาะ ไปใส่ไล่สาวอ่อนไปใส่ไล่เบาเผ็ดสาวมน ราคายาบอกยาบ้าจังสั่นจังซี่ นอนอหยัง ว่านั่งอ้นนอนนำกัน เล่นกันอยู่ในรถสั่น มันไปเว่าอย่างนี้นะ ก็แบบเสียหายหายนะความจริงบ่มีนะ มันเว่าออกมาได้จังใด บ่ให้แม่มอนอยากหายบ่ คันเป็นซุ้มเจ้านะลูกหลานทำตัวแบบนี้ซุ้มเจ้าสิดีใจบ่ ฮะ อันนี้แม่ถามพวกเทียน บ่หวังดีเด้อ พวกที่หวังดีก็ขอบใจหลายๆที่เข้าใจแม่เนาะ เราใส่พวกที่บ่หวังดีคันเป็นลูกหลานซุ้มเจ้าน่ะนะคันเกิดกับครอบครัวซุ้มเจ้านะแบบนี้นะซุ้มเจ้าสิดีใจบ่ล่ะ หึ ข่อยโทรไป ข่อยโทรไปข่อยสิบอกคิงดีๆข่อยบ่ได้อยากหายหลานเลยข่อยสิบอกดีๆคิงเอ้ยเจ้าเฮ็ดคลิปนี่เฮ็ดเหมาะๆแม่ๆเด้อเจ้าออกคลิปเป้าไปนี่มันเหมาะๆแล้ว ใส่ลายป้ายสีบ่เพชรสาวมนใส่ลายเป้าป้ายสีสาวอ่อนแล้วก็ใส่ลายข่อยนะ อ่าถ้าเจ้าจะเฮ็ดคลิปนี่เฮ็ดกับแม่เจ้าเหมาะๆแม่ๆกินหยังก็กินไป เจ้าบ่ฮู้จักหยังเจ้าฮักกันใหญ่ เจ้าบ่ได้ฮู้ที่ไปที่มา แล้วเจ้ามาตอบ เอฟ ซี ที่ หอมดากเจ้านะ ตามคนเขาหมดได้เงินผากแห้งขึ้นมือขึ้นมือขึ้นเจียเนาะเจ้าเนาะ ได้เงินผากกันสามพันห้าร้อยบาท แห้งขึ้นมือขึ้นเจีย ป้าจะถามมาเลยถามมาเลยหนูตอบได้ ตอบให้หมดเลย เจ้านะครอบครัวเจ้ามาจากไส บ่ บ่นางขีงอีขีงครอบครัวจะมาจากไสแล้วแม่เจ้าออกอยู่ไส บ่แม่นบ่ออกจากนี่ข่อยนี่ฮะ บ่ บ่แม่นบ่ออกจากห้อยข่อยนี่แม่เจ้านะ หึแต่กุลเจ้านะงกโคตรเหงาเจ้านะมาจากไส เจ้าเว้านะเจ้าคิดดีแต่บ่ครอบครัวนี่ ครอบครัวไผล่ะ อันนั้นคือจะเว้าใส่เจ้าเองครอบครัวเจ้านั่นละ เจ้าขายมากกับครอบครัวเจ้านั่นแหละ ที่เจ้าออกปากไปนั่นแหละบ่มีครอบครัวไผดอก นางมนกับครอบครัวอันเดียวกัน นางอ้นกับครอบครัวอันเดียวกันข่อยกับครอบครัวเดียวกันแห้งเหงาใหญ่ข่อย คันบ่มีแม่เจ้าเจ้าก็บ่ได้ออกมาเป็นนางขิงคันนางหลาบ่ได้เป็นลูกข่อยนะ เจ้าก็บ่เจ้าเจ้าเกิดจากไสเจ้าบ่ได้เป็นหลานข่อย ว่าซั่นซะ อืม แล้วสิเว้าซะครอบครัวเนี่ยครอบครัวนี่ มันบ่ถูกเว้าตัวเองนะด่าตัวเองนะประจานครอบครัวตัวเองนะ เจ้าฮู้บ่ผู้หวังดีหวังดีกับเจ้านะผู้เขาฮักเจ้าแท้ก็ฮัก แต่ผู้มันบ่ฮักนี่มันก็หล่อเอาคำเจ้า เพราะว่าเจ้าโง่ เขาถามยังมาเจ้าก็ตอบไปเบิดตอบเรื่องที่มันบ่บ่แม่นนะนะ มันบ่ถูก บ่ให้แม่หมอนอยากหายบ่ล่ะ เพิ่นบ่รับสายข่อยเขาโทรไปเพิ่นบ่รับสายข่อยวางสายปั๊บ ทางนี้ก็ส่งเสียงด่าเราแล้วทางนี้ก็ได้ ส่งเสียงด่าเราเลย เพิ่นก็เอาเสียงข่อยออกไปอีกว่าทั่วโลกหาผู้ไปอีกมันดีบ่ล่ะมันเฮ็ดเป็นนั่นนะมันถูกต้องบ่ล่ะบ่ให้ข่อยอยากหายบ่ล่ะ หึ มันอยากหายได้แบบนี้นะ มันพังเสียงมันเอาเสียงข่อยออกมันคิดว่ามันทำดีบ่แบบนั้น อืมเขาสิย่องมันอยู่บ่ล่ะแบบนั้น คนที่เข้าข้างเจ้าคือคนบ่หวังดีกับเจ้าคนสิบอกให้นะคันเขายุเจ้าฮะ เขายุเจ้าให้มาเว้าเรื่องครอบครัว มันบ่ดีบุคคลนั้นมันบ่ดี บุคคลที่เตือนเจ้าสอนเจ้าคิงเอ้ยใจเย็นๆ อืมเจ้าสิเฮ็ดหยังลงไปเจ้าคิดเด้อลูกเด้อหล่าเด้อ อันนั้นคือคนดี อย่างไรก็ย่ายได้เลี้ยงเจ้ามาเลี้ยงมาพาใหญ่ ว่าซั่นซะ เจ้าต้องไปแยกแยะนะอันใดเป็นอันใดอันใดควรอันใดบ่ควรนะ อย่าไปเฮ็ดนะข้อยอยากหาย แม่มอนก็อยากหายแล้วก็เลยส่งเสียงไปปะนะเพิ่นก็เอาเสียงแม่ออกไปเลยโซเชียลเลย อืม เพื่อนแม่มอนโทรมาใช่ปะ เฮ้ยวะ บักคิงมันเอาเสียงตัวออกทั่วโลกเลยได้ปะแม่นบ่เฮ้ยวะ มากดเบิ่งโอ้แม่นอีหลีเนาะ อืม ที่ว่าลุงเบิ้ลไปน่ะ ไปไปบอกเพิ่น บ่ให้เฮ็ดคลิปออกมาเว้าแบบนี้ใส่ครอบครัวตัวเองประจานครอบครัวตัวเองที่เราไปน่ะ อืม บ่แม่นว่าอยากไปเตะไปตีอีหยังดอก คันอยากเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปดีๆ อืม อย่าไปเฮ็ดเว้าเรื่องครอบครัวตัวเอง กูเบิ่งคลิปมึงหันมันบ่เป็นตาเอาแล้วคลิปมึงเว้าน่ะ ผู้ลุงก็อยากให้เนาะผู้แม่ก็มาเถียงสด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 แต่ผู้แม่ก็ได้ เข้าข้างลูกเด้ ไม่ได้ขึ้นหน้าคิดล้างดอกนะนางอันนั้นก็ได้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นดีเด้น่ะ เจ้าหน่อยก็อยู่บ่ได้ดอกในเฮือนนั่นน่ะ แต่หน่อยฮู้อันเท่าแหล่ก็ฮู้ฮู้น้องเคยเท่าหน่อยนะอยู่หั่นแล้วก็ยืนเบิ่งอยู่ เจ้าหน่อยเขาก็เว้าซุมเจ้าครอบครัวซุมเจ้ามาบุญมาวายอยู่ในนี่ซุมเจ้าอย่างนี้ไปใส่เดี๋ยวนี้เด้อเจ้ากับลูกเจ้านี้ไปใส่คนนี้เด้อเจ้าบ่ต้องมาอยู่ในเฮือน มาบุญวายเฮือนข่อยแบบนี้ถ้าบังเด้อเพิ่นสิอยู่ได้บ่แม่กับลูกเพิ่น อืม เพิ่นว่าเพิ่นดีเด้น่ะ ให้เขาไล่เพิ่นนี้แม่กับลูกเราสิได้ใดสิไปอยู่ไส ข่อยบ่เอาเลยเด้อ อย่าเด็ดมาเด็ดขาดเฮือนเนี่ยบ่ข่อยบ่เอาแล้ว ข่อยตัดหางปล่อยแล้วนิ้วได้มันเน่าเนี่ยข่อยตัดถิ่ม ข่อยบ่เอาไว้ ข่อยบอกเท่านั้น อืม อยากไปใส่กับไปเป็นตายร้ายดีหยังกะยา บ่แม่นล้านข่อยก็บ่แม่นลูกข่อยข่อยตัดแล้วบัดนี้ใจข่อยดำเด้อบาดนี้เด้อ อืมอยากเอาคันหาคันแปดมากก็ข่อยสิบ่ยอมรับแล้ว บ่ต้องมาย่อใส่ข่อยกะยาคันหาคันแปดนะ ข่อยบ่เอาแล้ว ก็ซ้ำซะ สิบอกให้ฮู้อืม ข่อยยังสิ มีนั่นอยู่มื้ออื่นนี่ข่อยสิไปหาการจะต่อการจะตั้ง หาปคสปกสขึ้นเฮือนพ่อบ้าน ข่อยสิไปหาอยู่ สิพาเพิ่นไปหาซุมเจ้าอยู่ในเฮือนค่ะ อืม คันเจ้าจังเฮ็ดคลิปแบบนี้นะเฮ็ดคลิปเป้าใส่ใส่ลายป้ายสีนะ บอกเขาขายยาบอกยาบ้าว่าเท่าเพชรขายยาบอกยาบ้านางมนขายยาบ้าเนี่ย อืม แล้วก็นั่งอ้นกับเท่าเพชรนลินกันในรถในร่างนะที่เจ้าใส่หายป้ายสีเขานะแล้วก็มาหาเรื่องว่าข่อยนี่ สามสิบแปดผัวลงผู้บ่าวใส่ลายป้ายสีข่อย อืมเดี๋ยวข่อยเอาจัดการจะตั้งไป แต่จะเก่งนะ อืม อีคิงบักคิงเจ้าจะเก่งสองแม่ลูกซึ่งเจ้าจะเก่งนะ เจ้าว่าคือเจ้าอยู่ไกลเนาะคนบ้านเดียวแท้ๆเจ้าว่าข่อยเฮ็ดจังเจ้าบ่ได้บ่ ฮะ ข่อยอดอดอยู่ใด เขาบ่อยากเฮ็ดหยังให้เจ้านะ ขากล้องเขาก็เอาไปเจ้าคือบ่ซื้อใหม่ขากล้อง หึ ลักไปเลยบ่ได้บอกบ่ได้บอกยายเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนะฮะ ยายบอกดีๆบ่ได้ให้อีหยัง บอกเพิ่นน่ะเจ้าเฮ็ดผิดนี่ข่อยให้เจ้าได้บ่ข่อยสอนเจ้าได้บ่คิงกินข้าวบ่ได้ถ่ายคลิปดอกเทถามเพิ่นน่ะ อืมถามกับลุงเบิ้ลกับเพิ่นน่ะ ข่อยสอนเจ้าบ่ได้บ่ผิดเจ้าบ่อืมถามแนวนี้ คันบอกบ่ได้สอนบ่ได้เจ้าก็ไปอยู่นำแม่เจ้า ขอยบ่ได้สุกหลังนี้ตีหลังออกเด้อให้เจ้าไปอยู่ลองเบิ่งเว้าในนี้บ่ได้เว้าให้แม่นบ่ได้เว้าให้จักหน่อยใด จะไปอยู่ลองเบิ่งกับแม่เจ้าแม่เจ้าก็บ่ให้ข่อยให้เจ้า ให้บ่ได้ให้เจ้านะ ใส่ลูกใส่หลานเป็นขี้ข้าเว้าไปนั่นน่ะข้อยก็บ่กล้าเอาเขาอยู่นำ คันว่าข้อยใส่ลูกใส่หลานเป็นขี้ข้านะนึ่งข้าวใส่ปากตัวเองค่ะล้างถ้วยตัวเองกินแล้วยกไปนะไว้นะตัวเองล้างตื่นมามื้อเช้านะ เป็นขี้ข้าไผล่ะขี้ข้าตัวเองนั่นแหละ เสื้อผ้าบ่มีตัวใดลูกหลานบ่มีเก็บให้ซื้อให้ บ็อกเซอร์ก็ซื้อให้สองตัว อยากให้ร้านหน้าขาวก็ซื้อครีมให้เห็นบ่ครีมมาเกี้ยงเพิ่นเอามาโฆษณา หน้าขาวขี้แห่ขาวข้อขาวน่ะไผละให้เจ้านั่นน่ะ ฮะซื้อเองบ่ล่ะ อืมบ่แม่นบ่ยายซื้อให้ ได้เห็นลูกสาวหน้าแหล่หน้าดำหั่นกะ ก็ซื้อครีมไปให้ทาสามสุด เห็นลูกสาวหน้าขาวก็มีแห้งดีใจคำที่เป็นแม่นี่หั่นนะอืม เพิ่นบ่ได้เสนอให้แม่ซื้อดอกแม่แล้วบ่ได้เสนอบ่ได้บอกว่าซื้อครีมมาให้ทาได้เด้อนั่นนี่นะบ่ได้บอกอยากให้ลูกหน้าขาวก็เลยซื้อไปให้ว่าซั่นซะหน้าเพิ่นก็ขาวเกลี้ยงมานางหลานเห็นบ่ เจ็บมือเจ็บตีนยากินตามศอกตามเสื้อแม่ซื้อไปให้ อยากให้ลูกดีเห็นแล้วก็เป็นตาสังเวช ปีนี้เจ้าสิเฮ็ดหน้าได้บ่ตีนเจ้ายังบ่ดีเห็นบ่ตีนดำๆนะตีนเปื่อย ลงขี้ตมบ่ได้ บ่เฮาบ่ได้เฮ็ดดอกเพิ่นว่าผัวเฮาบ่ให้ลงปีนี้เพิ่นว่าเออดีแล้วบ่ได้ลงนะ คันจะลงอีกดิตีนเจ้าแฮ่งเป็นนัก คำที่ห่วงของแม่เนี่ยนะเห็นลูกเป็นหยังเลยทุกข์ใจแล้วเฮาผู้เป็นแม่นะ อยากให้ลูกจบอยากให้ลูกงาม มือตีนให้สะอาดสะอ้างเนาะ บ่สั่นจ้ะ บ่จักว่าสิมาเว้าลูกไปอยู่นำเพิ่นออกมาเฮ็ดคลิปเว้า นางสองหน้ากันกับลูก เสือลูกหมดลูกซ้อนได้ได้ก็เสือลูกหมด สิว่าได้ไดซะ บ่ให้ข่อยเสียใจบ่ข่อยเลี้ยงข่อยเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ปลามาโทรให้แม่ไปเอา ได้เห็นมาโทรให้แม่ไปเอาบ่ได้เอาละล่าใดที่ว่าเอาของกินมาแต่ละเทื่อบ่ได้เอาละล่าให้เงินทุกเทื่อ แต่ละห้าสิบแต่ละแสนตอนได้เห็นน่ะให้แสนหนึ่ง ป้าน่ะก็ให้แสนหนึ่งเมียห้าสิบพันให้ผัวห้าสิบพันซื้อยาสูบข่อยแพงเท่าหน่อย ข่อยบ่เคยเอาของลูกมากินละล่าเลยข่อยให้เงินทุกเทื่อ มีแต่ตอนเอาแล่นมากินนี่แหล้วถ้าเบิ่นไปไปแล้วประสบเห็นเพิ่นได้แล่นสามตัวแล้วก็คั่วตัวหนึ่งมาปั่นกันกินนะถ้าเบิ่นไป หรือบ่ได้เงิน คันแม่ไปเดี๋ยวก็สิได้ให้เงินคือเก่า ว่าซั่นซะ ให้ทุกเทื่อได้ปลามาลาบก็ให้เงินเพิ่น ได้เห็นได้แล่นก็ให้เงินเพิ่น บ่ได้เอาของลูกมากินละล่าได้อยากให้ เขาบ่ได้ขอดอกบ่ได้ขอดอกว่าเอ้ยแม่ให้เฮาเลยเด้อ เท่านั้นเท่านี้นะ จะเอาปลามากิน จะเอาเห็นมากินบ่เราบ่ได้ว่า อยากให้เองเฮาบ่อยากกินของลูกละล่ะเพราะว่าลูกก็บ่มี เขาก็ไปหาเพื่อสิได้มาเนาะเฮาผู้เป็นแม่นะเฮาคิดแบบนั้นว่าซั่นซะ อืม ก็ให้บ่ได้เคยเอาของลูกมากินละล่า สิบอกให้ฟังซะเด้ออืม อ่ะเฮายืมในแม่แสนหนึ่ง เฮาบ่มีสบู่บ่มีแฟบ บ่มีนมให้หมา เอาให้ ยืมได้ก็คือเขาได้หั่นแหละอืมบ่ได้ใส่ดอกแบบ่ได้ถามบ่ได้ท่วงดอกบ่ได้อยากได้ เอาให้ทางนี้นะ มันเป็นแต่อีตุนมันเป็นแต่อย่างไห้ได้คันไปนะหันมันเป็นแต่อย่างไห้คือน้องมนต์ไปไปแล้วเห็นก็เป็นแต่อีตุนเออแล้วก็ให้ เพิ่นบ่ได้ขอดอก น้ำน้องนะ เขาก็ให้นางอ้นเพิ่นมาเห็นแบบนั้นแล้วก็ให้ ไปทันซะไปเบิ่งไผ่เบิ่งหยังแล้วก็ใส่ไข่ให้เพิ่น อืม นั่นนั่น บ่ได้ว่าอีหยังย้อนอีตุนมันเห็นแล้วมันตาอีตุนไปตาสังเวชนะก็มันนะ ก็เลยให้ นั่นนั่นซะ คันมาเฮือนแม่ใส่ลกคมงอกเลยกะ ให้ได้หาสิพัน บ่ได้ใส่ละล่าได้ลกคมงอกให้แม่นี่ก็ได้ ลกงอกให้ในละลกคมคันให้แม่ในแม่คัน ลกให้ให้หาสิพันอืม ซุมเจ้าดีใจบ่ลูกหลานเฮ็ดแบบนี้นะคันเป็นลูกหลานซุมเจ้าเฮ็ดแบบนี้ซุมเจ้าดีใจพอใจบ่ หืม อย่าโยเอาคำมันสามันคนบ่เต็ม บักคิงนะมันคนบ่เต็มคนเสงอะคนบ่ได้เต็มร้อยมันสลาดแต่เนี่ยมันสลาดแต่เนี่ยมันบ่สลาดมันก็บ่สลาด ว่าซั่นซะเนาะอืม อย่าไปยั่วคำมันเจ้าเจ้าถามได้มันก็ตอบตามนั้นแหละถามได้มันก็ตอบตามนั้นแหละ อืมเพราะว่ามันจะได้เงินซุมเจ้าบ่สิโอนเงินให้มันอืม เออ มันแห้งขึ้นมือขึ้นเจียได้เงินของผากได้เงินผากแต่ป๊าดแห้งดีใจ แห้งให้ได้ใจซุมเจ้าแล้วเออ แห้งเว้าออกมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย เนาะ บ่สั่นซะ ให้เข้าใจ จะเป็นบ้าซุมเจ้าเฮ็ดเพื่ออหยังเลยคือมาอยากทำลายจะทำลายครอบครัวซุมข่อยนี่โยให้ร้านนั่น เว้าแนวบ่ดีหั่นใส่ในครอบครัวซะข่อยนะ เออ มันเว้าให้ครอบครัวแล้วก็ครอบครัวมันเองนั่นแหละมันบูจักดอกเออกูด่าครอบครัวกูเองได้นี่กูเว้าใส่ครอบครัวกูเองได้นี่แม่กูก็ออกจากยายได้อืมมันบ่ บ่คิดซะแนวนั้นหั้นนะเนาะอืม นั่นว่าลุงเบิ้ลไปนะมันก็ถ่ายคลิปเดียวเลยมันจับโทรศัพท์แลนนี้เลยเลยมันยัน มันยันลุงเบิ้ลเอาโทรศัพท์มันป๊บเลยเลยเลยอืมความฉลาดของมันนะ โทรศัพท์ก็เศร้าอ้นซื้อให้นะโทรศัพท์นะ อืมแล้วก็จะหายแล้วโทรมาบอกให้ไปเอามาเลยโทรศัพท์นะมาเหยียบถิ่มเขามาเสร็จคลิปแบบนี้นะ มาเหยียบถิ่มแล้ววะอืม เอาเบิ้งมันสิเก่งสำใด ขอสิเฮ็ดมันเบิ้ง อืมขอสิไปหาการจะต่อการจะตั้ง <coughs> อยู่จัดการมันอยู่โอเคเนาะคลิปนี้ก็แบบสั้นแล้วเว้าสู่พังเด้อให้เข้าใจเนาะ อืม